สภาพคนป่วยไม่อยากไปโรงเรียน ดูดิ กินไม่ขาดปากเลย ไม่ไหว มันไม่อยากไปโรงเรียนนะแม่ลาครูให้หน่อย ไม่ไหว สภาพไม่ไหวอะไรเนี่ย ดิ้นดองดองอยู่เนี่ยเถียงทุกคำเนี่ย คืออะไร ฮะ
จะไปเที่ยว
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะโอเคไหม ป่วยก็ต้องไปแล้วพรุ่งนี้
ได้
ห้ามหยุดเรียนนะเข้าใจเปล่า
ได้
หยุดแล้ววันนี้พอแล้วนะ หายแล้วหายป่วยแล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนโอเคนะ
แต่กูคิดถึงแล้ว
เออเดี๋ยวครูคิดถึงอะสิ โอเคไหม
แข่งกีฬาสีแต่ต้องใส่ชุดม่วงใกล้จะวันหยุดนะคะ
เหรอ สรุปพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
พรุ่งนี้ต้องใส่กระโปรงม่วง
เออใส่กระโปรงม่วงเป็นสาวกระโปรงเหียน โอเคไหม สัญญา
เอ๊ะ ยาย
ทำไงสัญญา